ประตูบ้านใครก็เป็นอย่างนี้ลุง
ที่เรานั่นแหละ
หลายชั้นแท้
สวัสดีจ้ะแม่
เออ
สวัสดีอีตุ๊ด
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ลุง
สวัสดีครับผัวอีเผือก
เอาแกไอ้เสือ มึงบ้าหรือเปล่านะ
บ้าอะไร
อีเผือกมันเป็นควาย
ก็อีเผือกควายในถุงบ้านเราเนี่ยแหละ
แล้วมึงไปพูดกับผัวอีเผือก
ก็มึงเลยผัวอีเผือก
กูไม่ใช่ผัวอีเผือก
มึงผัวอีเผือก
ไม่ใช่ผัวอีเผือก
ไอ้อีเผือกใคร
เป็นเมียกู
อ้าว
มึงไม่ใช่ไอ้เสือมึงจะพูดกูอายเขาน่ะ
ไป
ยังไง
เดี๋ยวจะเล่าให้แม่ฟัง
อะไร เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่
นี่
เคลียร์เรื่องนี้เลย
ไม่ใช่
สงสัยเลยเนี่ย
มันคืออย่างนี้แม่
คืออะไร
อีเผือกเนี่ยหน้าที่เขาคือต้องไปล้างเช็ดล้างตัวให้มันใช่ไหมล่ะแต่จริงๆล้างเนี่ยเปิดก๊อกบ้านข้างบ้านก็ได้แล้วก๊อกน้ำเนี่ยลากไปหลังทุ่งวัดกระโดงทอง
ถูก ไปทำอะไรถึงนั่นน่ะ
มันลากหายไป 3-4 ชั่วโมงไม่รู้ไปทำอะไรของมัน
โอ๊ยตายแล้วทำไมไปนานขนาดนั้นไปทำอะไร
ฉันเห็นด้วยฉันก็เห็น
กูพามันไปล้างลักยิ้ม
แล้วทำไมมันไปล้างตั้งหลังวัด
หลังวัดกระดงทองมันมีบ่อก็ต้องพาไปอาบตรงนั้นควายมันต้องคุกขี้โคลนขี้เลน
ไว้ใจไม่ได้แม่เนี่ย
มันจะได้ ตึงๆไงเพราะถ้ามันยุ่ยไง
อ้าว
อะไรยุ่ยอะไร
อะไร
เนื้อตัวมันยุ่ยแหละ
มึงนะอย่าให้กูรู้นะ
อุ้ยกูไม่ใช่หรอก
มึงสรุปแล้วมึงใช่ผัวไอ้เผือกไหม
โอ้ไม่เว้ยมึง
อ๋อไม่ใช่ไม่เป็นไรแม่
มั่ว บ้า
ลูกมันล็อตนี้นะฉันจะขายทอดตลาดมันให้หมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
มึงจะขายได้ไง
ก็ทำไมเรื่องของกูอ่ะ
ไอ้ห่าลูกใครใครก็รัก
อ้าว
ไม่ใช่อีเพื่อนมันก็รักลูกมันนะเอา
ก็รู้แล้วเกี่ยวอะไรกับมึงอ่ะ
เว้ยก็กูเป็นห่วงมัน
เออ
เออเดี๋ยวจะทำตัวให้น่าสงสัยใหญ่แล้วนะเนี่ย
ไม่ต้องสงสัยเลยนักหนาหรอก
แม่
เจ้าภาพไม่ให้รางวัลลิเก
แม่จ๋าแม่สร้อย
ว่าอย่างไงลูกฮะ
วันนี้ที่วัดกระโดงทองนะเขามีงาน
ไม่ได้
ใช่
สิงห์ก็เลยอยากจะมาขอเงินแม่ไปเที่ยวงานวัดหน่อย
อ๋อ
นานๆทีงานก็จะมีแม่ ได้ไหม
เอา อยู่แต่บ้านมันน่าเบื่อลูกออกไปเจอผู้เจอคนเขามั่งนะเพื่อนฝูงก็ต้องมีคบหาสมาคมบ้าง
ครับแม่ จ้าแม่
อยากจะไปแม่ก็ไม่ว่าเดี๋ยวเอาตังค์ไปด้วยลูก
ลูก
นี่ก้อย
ได้วัด
มึงให้ตังค์หลานไปเลยเดี๋ยวกูไปกับมันเอง
ฮะ ไปทำไม
กูไปดูแลหลานไงแล้ว
อ๋อ
ไม่ต้องห่วงครับแม่
ให้มันไปกันให้หมด
แล้วเนี่ยจะไปแย่งหลานกินไหมน่ะ
เฮ้ยกูพกตังค์กูมี
เอาลูกอ่ะเอาไป
วางกูไปจ้างถางหญ้ามันจะป๊อกก็ให้มา200ถาง7 ไร่ให้มา200
โอ้โหได้มา100 นี่ลูกช้างด้วยไม่ทำอะไรเลยได้ตั้ง100
ไป
ฉันนี่ลูกรักเดี๋ยวแกดูต้องมี500อย่างต่ำ
ใช้ไม่ต้อง
ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวกูดูแลลูกมึงเอง
ดูแลล่ะ
นี่เลย แกนี่นะ
หาเรื่องให้หลานมันก้าวร้าวจริงๆเลย หลับจะตื่น
พระราชมารดาลูก
เอ้ย อะไร เป็นอะไรมากไหมเนี่ยฮะดูลิเกเยอะหรือไง
ไอ้เฉลิมชัยเขาเล่นว่าไผ่ล้อมไม่ใช่เหรอ
มารับเชิญนี่ด้วย
หากการนี้ข้าพเจ้า
นั่น
มิได้ไปเที่ยวงานวัดแล้ว ข้าพเจ้า คงจะขาดใจตายมาลายสิ้นเป็นแม่พระราชมารดา
ไอ้ที่นี่ดูพันท้ายนรสิงห์มากเลย
โอ้ โห เสือ
จ๋า
เองนี่เพ้อเจ้ออยู่แล้วนะคะ
แม่ ทำแต่งงานเนี่ยเสือก็อยากไปเที่ยวงานวัดกับเขามั่งเนี่ย
จะไปทำไม
อ้าวก็อย่างน้อยก็ไปดูแลน้องมันคิดว่าลุงไอเสือกมันพึ่งได้ไหมเราแม่อ่ะ
ก็ยังดีกว่าเองไปเพราะเองไปเนี่ย ร้อยทั้งร้อยมีเรื่องแน่นอน
นี่ไงแม่คิดอย่างนี้ก่อนแล้วไงเรื่องยังไม่เกิดไปคิดก่อนเนี่ยมันก็คิดลบไป
ก็เองมันเป็นคนใจร้อนใครพูดอะไรผิดหูก็ไม่ได้
ครั้งนี้จะไม่มีเรื่องมาให้แม่ปวดหัวอย่างเด็ดขาดขอตังค์หน่อยจ้ะแม่
โอ้โห รับปากเรื่องอื่นฉันยังพอจะเชื่อเองนะแต่ถ้ารับปากเรื่องนี้ฉันไม่อยากจะเชื่อแล้วไล่สวนแตงเนี่ยเป็นยังไง
ไล่แตงจัดการหมดแล้วถางหมดแล้วทุกอย่างเรียบร้อย
คือทุกอย่างคือวันนี้จะต้องไปเที่ยวให้ได้
อ้าวไอ้สิงยังไปเสือไปไม่ได้ยังไงไอ้เสือก็ลูกแม่เนี่ย
ก็รู้ว่าเป็นลูกแต่เองเป็นหัวหน้าครอบครัวเองต้องดูแล
ก็เดี๋ยวไปดูแลน้องเองขอตังค์หน่อยแม่มาโอ้โห
เอาจะไปก็ไม่ว่า เพราะว่าทะเลาะกับเองแม่ก็ไม่เคยชนะเอาเป็นว่าไปกันหมดทั้งบ้านเลยวันนี้แม่จะได้ไม่ต้องทำกับข้าว
ได้
เองไปงานวัดที่วัดเขาก็ต้องมีของขายเองก็ซื้อของกลับมาฝากแม่ด้วยละกัน
อ่ะ จะกินอะไรบอกมา
กินก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก
อ่ะเดี๋ยวซื้อมาให้
นะกินก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกแล้วก็กินหอยทอดด้วย
อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวจัดให้เลย
แล้วก็กินไอ้เนี่ยไอ้ขนมอะไรนะไอ้ที่เขาเด็กวัยรุ่นเขากินไอ้พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่า
พิซซ่า โอ้
พิซซ่าที่ว่าแม่เอาหน้านี้นะเอาหน้าแปลกๆกินไม่เป็นหน้าที่มีมะพร้าวโรยน้ำตาลโรยแล้วก็งาดำอ่ะ
หน้าอะไร ถังแตกเปล่าถังแตก เขาเรียกถังแตก
เอาไม่ใช่พิซซ่า
พิพาโทน1 2 2แล้ว
เอาเหรอเอาขอโทษขอโทษงงเอาแล้วก็ซื้อน้ำมาให้แม่ด้วยอยากกินน้ำเลยหวานๆช่วงขมคอ
หลายอย่างต้องมีพัน
ช่วงนี้ขมคอไอ้น้ำไม่เนี่ยไอ้น้ำที่เขากินไงนะเด็กวัยรุ่นกินอะอะไรวะไอ้น้ำอะไรวะ
อะไร น้ำอะไรฮะ อะไร
ไอ้ที่มันเป็นชา
อ๋อ
ไอ้เนี่ยไอ้ชา
ชา
ไอโอ
โออะไรวะ
อะไรวะโออีปีอะ
โออิชิ
อีสร้อยจะกินโออีปีแล้ว
เอ้ยโออินี่ต้องให้ลุงไปเสือกกินคนเดียว
ปีเอามาที่กูเนี่ย
เอาเหรอเอา
มา
เอาไข่ไว้นะขำดัง ฟันปลอมจะหลุดเข้าปากเขาแล้วนะ
แล้วเหลือต้องมาทอนนะเงินทองมันไม่ได้หากันง่ายๆนะ
ไอเสือเคยไหมเนี่ย เคยไหมที่ไม่ทอนเงินแม่เนี่ยรู้นะครอบครัวเราใช้จ่ายเท่าไหร่รู้
แม่จะกินอะไรบ้าง
เจียวหมูตก ขนมถังแตกหอยทอดโออิปิ
ชี้
โออิชิ
เอ
นั่นแหละสี่อย่าง
อเหลือเราต้องทอนด้วย
รู้นะ
เอาไป
พ่อจ๋าแม่จ๋า แค่ไหนฉันเป็นคนทำงานไอ้สิ่งนี้ได้ตั้ง100เดี๋ยวดูฉันนะฉันต้องมี500
เยี่ยมหาย5 บาท <laughs> แล้วสั่งของกินโอ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยสมองรวมหมดเลยตบซะเมื่อกี้
มึงหัวเราะอะไร
ครับขำอะไร
มึงขำอะไร
กูขำกูขำแม่คนนี้เขาขำกูทำไมล่ะ
ห้ามขำใครขำกูตบ
ใครขำมึงตบเอาที่คนดูขำกูมึงลงไปตบเขาเลยอ่ะ กี่ร้อยคนมั้งน่ะมึงไปตบดิ อยู่เยอะเนี่ยเอาให้สถานเสนาไปเลย
โอ้ ไอ้ห่าเอ้ยกูจะลงไปตบหัวใจของกูทุกๆดวงได้ยังไงวะไอ้ห่า
ลุงนี่พูดไม่คิดนะ
อย่าไปวิวาที่เนี่ยมันเมาพูดไปเรื่อย
พูดอะไร
พูดว่าใครวะที่มึงจะเปิด
ลุงเสือกคนเดียวเลยครับพี่
กูเป็นคนขวัญอ่อนนะอย่าเสียงดัง
ไอ้ถึงน้องรัก
ครับ
ดูตังค์หน่อยดิ
นี่แม่ให้มาพี่
โอ้โหแม่ไม่รักมึงจริงๆว่ะ
ทำไมอ่ะพี่
มึงรู้ไหมว่าแม่ให้เงินปลอมมึงมาเนี่ย
แม่นี่นะจะให้เงินปลอมฉัน
ไอ้ห่า กูเกิดก่อนมึงกูรู้นี่เงินปลอมนี่เงินจริงนี่แม่ให้พี่มาเฮ้ยมึงไม่รู้อ่ะพี่ทำงาน
แล้วมันเป็นยังไงได้บ้างเงินปลอมเงินจริง
ก็คือเงิน
เดี๋ยวค่อยไปดูลิเกที่วัดกระโดงทองลุง
มึงจะมาทำอะไรมึงทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ถวายมือ
มึงไม่มาถวายจะคุยกับน้องกู
กูลำแก้บนให้แม่หาต่อยคืนพรุ่งนี้
คือเงินปลอมเนี่ยมันไปใช้ที่ไหนก็ไม่ได้มึงเข้าใจเปล่าส่วนเงินจริง
อ้าว
เฮ้ย
ใช้ที่ไหนก็ได้ส่วนพี่เป็นนักเลงเดี๋ยวพี่จะเอา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อะไรจะเป็นอะไรนักหนาเนี่ยลุงฮะ
เป็นอะไรของมึง
ยุงยุงนะยุง
โอ้ฉันจะคุยกับพี่ฉัน
เอางี้นะ
ครับพี่
เชื่อพี่ไหมเนี่ย
เฮ้ยก็ต้องเชื่อดิว่าพี่รักผม
เอ้า ยืนยันดีกว่ายืนยันเฮ้ยมึงไม่ได้เลย
มึงยืนยัน เดี๋ยวกูไปเลย อ้าวไอ้เหี้ยมาถึงบ้านกูไงวะเนี่ย
มึงบอกหลานไปหลานเชื่อมึง
ยังไง
เชื่อกู
เนี่ยพี่บอกว่ามันเป็นแบงค์ปลอม
อันไหนเงินจริงอันไหนเงินปลอม
ไอ้อันนี้เงินจริงเนี่ย
อันนี้เงินจริงนะเห็นไหม
เห็นไหมเห็นป่ะ
อันไหนเงินปลอม
เนี่ยอันนี้เงินจริงเนี่ยแม่มึงให้มาเมื่อกี้ใช่
อันไหนเงินปลอม
แล้วก็แม่ให้มาอันนี้เงินจริงเนี่ย
ไม่อันไหนเงินปลอม
เนี่ยอันนี้เงินจริง
กูถามอันไหนเงินปลอม
อันนี้เงินปลอมเนี่ย
อ้าวจริงเหรอลุง
ไม่รู้เรื่อง
โอ
ตบเลย
้
เนี่ยใช่
กูจะบอกให้เงินปลอมเนี่ยพี่เป็นนักเลงใช้ที่ไหนก็ได้ส่วนมึงเอาเงินจริงของพี่ไปใช้พี่รักมึงสุดหัวใจไอ้น้องรักพี่
ใช่ นี่
ขอบคุณครับพี่
ไม่มีใครรักกูเท่ามึงและลุงเลยอย่ามากอดกู ไปไอ้ที่รู้แล้ว
ขอบคุณมากนะครับพี่เสือ
ไม่เป็นไรน้องรัก
ไอ้เหี้ยเขาไปแดกข้าวหม้อไหนมาดูเหลือเกิน
ลุง
เฮ้ย
พี่รักฉันก็แบบไหนเอ้ยเอาเงินที่ฉันเดี๋ยวฉันจะเลี้ยง
เลี้ยงใคร
ลุง
โอ้ที่หาย
กินก๋วยเตี๋ยวกันสองชามเลย
เดินเฉี่ยวหมาก็หมดแล้วมั้งตังค์มึงฮะ มึงบ้าวะเนี่ยเงินนะเว้ยจะมากจะน้อยมันก็เป็นเงินจริงเท่านั้นแหละแต่แค่นี้มันน้อยกว่ามึงจะไปซื้ออะไรกินได้บาทเดียวสมัยนี้10
เอ้า
บาทก็ไม่พอกินเลยโอ้โหนี่กูบอกตรงนะนี่เสือนพี่มึงนะนี่กูบอกตรงถ้าเป็นพี่กูซะหน่อยนะเฮ้ยมึงเอ้ย
เป็นพี่มึงแล้วมึงจะทำไม
กูจะขอบคุณมันไง โอ้มึงเนี่ย
พูดกับกรอกอะไรกันแน่เนี่ยตกลงยังไง
กลับ กอกที่ไหนกลับบ้านก็ได้ตอนนี้ต้องกลับกอกแล้วไปรีบไป
เอาเราไม่ไปทางนู้นน่ะ
ไปทางนั้นทำไมล่ะ
ทำไม
มึงจะไปหาแฟนมึงไม่ใช่ไงล่ะ
ไอ้นี่ไอ้ใครดีวะนี่